คือก่อนที่ท่านจะเข้าถึงธรรมกายท่านก็จะไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆ พอเรียนจบท่านก็จะถาม มีอีกไหม นี่มีหลวงปู่เราเนี่ย มีอีกไหม ครูก็มักจะตอบว่าหมดแล้ว สอนท่านหมดแล้ว มาเรามาเป็น ครู ช่วยกันสั่งสอนลูกศิษย์เถอะนี่ และท่านก็จะปรารภในใจว่า นี่ โอ้ความรู้แค่หางอึ่ง จะไปสอนใครได้ ความรู้แค่หางอึ่งเอ๊ะอึ่งมีหางวะ มีหางไหม มีตอนเป็นลูกออสเนาะ แต่พอเป็นอึ่งแล้วมัน ไม่มีแล้ว เพราะสำนวนนี้จึงเป็นสำนวนว่า มันความรู้มันนิดเดียว จะไปสอนใครได้นี่ความรู้แค่หางอึ่งจะไปสอนใครได้ อีกองค์เนื้อคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ที่ท่าน พอท่านออกบวชท่านก็จะไปเรียน สมาธินะ คือท่านไม่เรียนพระท่านออกบวชท่านไม่ได้เรียนวิชาการนะ ท่านไปเรียนการฝึกสมาธิเลยเพราะว่า วิชาการเนี่ยท่านเรียนจบตั้งแต่ตอนท่านอายุ7 ขวบ 7 ขวบนะ เรียนวิชาการกับครูวิศวามิตร เรียนแค่7 วัน จบเลย
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม